สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับเซลสุแล้วก็เซล
น้องกบค่ะ
ร้านคูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภูค่ะ
จักรเกษตรยนต์ อ่า
วันนี้เรามีสินค้าใหม่มาแนะนำค่ะรถเกี่ยวนวดข้าว ดี ซี เจ็ดสิบ Pro มาใหม่ล่าสุดค่ะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่น บาทค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นรองกระสอบนะคะ แล้วก็จะมีอีกรุ่น ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาท เป็นรุ่นอุ้ม อุ้มได้ หนึ่งตันค่ะ
อ่าโปรโมชั่นสิทธิพิเศษนะคะอ่าเริ่มต้นที่
ดาวเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าเกรด
อ่า
A และ B ค่ะ
เกรด บี
ถ้าเป็นลูกค้าเก่า หรือว่าลูกค้ายี่ห้ออื่น ดาวเริ่มต้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ ดาวเริ่มเริ่มต้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้องกบรถรุ่นใหม่มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่
อ่าอ่าเรียนเชิญฝั่งนี้เลยนะคะ ก็คือ
ตะแกรงคัดแยกความยาวเพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะ เก้าสิบ มิลลิเมตรค่ะ
อ่าวันนี้เราจะเปิดโชว์ให้ดูเลย เปิดง่ายใช้งานง่ายนะคะ อ่า ช่วยให้นะคะอ่าคัดกรองสิ่งเจือปนนะคะในเมล็ดข้าว
ให้สะอาดขึ้น
อ่าให้สะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะอ่าจุดเด่นของตัวนี้นะคะ
ค่ะ แล้วก็จะมี เติมน้ำมันค่ะ จะมีระบบเสียงแจ้งเตือนน้ำมันเต็มถังให้ด้วยนะคะ ขยายระยะห่างที่แผงหม้อน้ำช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้น ลดปัญหาการอุดตันค่ะ
ฟังก์ชันครบเนาะ ใช้งานสะดวกง่ายคล่องตัวเนาะค่ะ
ค่ะแล้วก็เพิ่มขึ้นมานะคะคันโยกเดี่ยวค่ะ ควบคุมหัวเกี่ยวด้วยตัวเดียวค่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเอาหัวเกี่ยวขึ้นลงด้วยตัวเดียวค่ะ
อ่า
ค่ะน้องกบคะแล้วถ้าอยากซื้อรถอะต้องทำยังไงบ้างคะ
อ่า
ต้องยื่นอะไรบ้าง
สยามคูโบต้าลิสซิ่งนะคะยื่นเอกสารได้ที่ง่ายๆสะดวกรวดเร็วเนาะยื่นประเมินอนุมัติรับรถเลยก็จะมีทะเบียนบ้านบัตรประชาชนคนซื้อคนค้ำนะคะ
แล้วถ้าอย่างลูกค้าใหม่ ต้องมีคนค้ำกี่คนคะ
เพิ่มคนค้ำอีกหนึ่งคนนะคะอ่าคนละบ้านเลขที่อายุไม่เกินหกสิบปีนะคะอ่าใช้อะไรบ้างก็คือทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะ
ง่ายๆเนาะลีสซิ่งของเราผ่านง่ายค่ะ
ง่ายๆใช่ค่ะอ่าก็
ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจก็
ติดต่อได้ที่เบอร์โทร
ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า สาม สี่ หกเจ็ด
อ่า
สี่ ค่ะ
หรือว่าจะติดตามทางช่องทางเพจ
ยู
Facebook ไลน์ ได้นะคะ มื้อนี้เนาะค่ะส่ง
ค่ะ
ส่งมอบรถใหม่เนาะค่ะ ของคุณแม่เนาะค่ะ
ค่ะ
ดีซี
จ้ะ
เจ็ดสิบ Pro เนาะค่ะอ่ารุ่นร่องกระสอบเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อันคุณแม่ยื่นประเมินจากมือ
สี่มือค่ะ สี่มือเนาะค่ะ
อ่าสี่มือลิสซิ่งเข้าไปประเมินเนาะค่ะอ่า
จ้า
มีผลอนุมัติแล้วทางร้านก็โทรแจ้งคุณแม่ให้มารับรถเนาะจ้ะ
ค่ะ อันนี้เป็นคันแรกของที่ร้านเนาะค่ะแม่
จ้ะ
ดี ซี เจ็ดศูนย์ Pro รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะ
ก็ยินดีกับคุณแม่น้ำนะคะได้รถใหม่ไปใส่งานเนาะค่ะในไอ้ฤดูกาลเก็บเกี่ยวเนาะค่ะใกล้สิฮอดนี้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
สำหรับลูกค้าที่ชมคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์แจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้รับชมนะคะในคลิปต่อไปเนาะแล้วเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ